แจกสูตรทำบะหมี่อกเป็ดซอสน้ำผึ้งหอมหวานเข้มข้นทำง่ายใน 5 ขั้นตอน วิธีทำอกเป็ดให้กรอบนอกนุ่มใน พร้อมซอสน้ำผึ้งสูตรเด็ด บันทึกคลิปนี้และติดตามช่องครัวพลได้เลยนะครับ เริ่มด้วยการล้างอกเป็ดให้สะอาด ซับแห้งสนิทหน่อย โรยเกลือและพริกไทยลงไปให้เข้าเนื้อดีๆ ตั้งกระทะไฟอ่อนนะครับ รอให้กระทะร้อนดี วางอกเป็ดด้านหนังลงไปก่อน ความร้อนของกระทะจะทำให้หนังเป็ดมีน้ำมันออกมาเอง ฟังเสียงซู่ซ่าแบบนี้สิครับ ย่างจนสีเหลืองทอง แล้วค่อยกลับด้านไปมานะครับ อาจจะใช้เวลาประมาณ 10-30 นาที แล้วนำขึ้นไปพักไว้ อย่าเพิ่งหั่นนะครับ เราจะหั่นเนื้อเป็ดตอนที่เราเสิร์ฟเท่านั้น เพราะมันจะมีความชุ่มฉ่ำของเนื้ออยู่ มันจะทำให้เนื้อเป็ดมีความน่าทานมากยิ่งขึ้น ใช้กระทะใบเดิมที่มีน้ำมันเป็ดอยู่แล้ว ใส่กระเทียมทุบและขิงแก่ซอยลงไป ผัดจนหอมฟุ้ง ตามด้วยน้ำผึ้งสีทอง เทน้ำส้มลงไป และน้ำมันงา เคี่ยวให้เข้ากัน ให้หนืด แล้วนำไปพักไว้ แล้วมาเตรียมขั้นตอนต่อไป ตั้งหม้อน้ำให้เดือดผุดๆ ทำการลวกเส้นหมี่เบตง หรือถ้าใครไม่มีหมี่เบตงก็สามารถใช้เส้นราเมงของญี่ปุ่นได้นะครับ ลวกให้พอสุกตั้งขึ้น ล้างน้ำเย็นทันที เส้นจะเด้งดึงไม่เละเลย ตามด้วยลวกบอกชอย แล้วก็ตักพักขึ้นไปเลยนะครับ ถึงเวลามาจัดจานกันเลยนะครับ วางเส้นให้สวย เรียงบอกชอยเขียวสดไว้ข้างจาน สไลด์เป็ดทีละชิ้นๆ แล้วราดด้วยซอสน้ำผึ้งเยิ้มๆ เสร็จแล้วครับ ได้บะหมี่อกเป็ดหอมหวาน ลองทำตามดูนะครับ คิดอย่างไรคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ ขอให้มีความสุขกับการปรุงอาหารกับครัวพลนะครับ